สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ กับบันทึกของนักเดินทางโดย IJ นะครับ สนับสนุนการเดินทางโดย AFM วันนี้นะครับผมจะมาเล่าบันทึกการเดินทางย้อนอดีตไปในเรื่องของตำนานเมืองเหนือ เรื่องที่จะเอามาคุยกันใน EP นี้คือตำนานของนครเชียงใหม่ หรือว่าจังหวัดเชียงใหม่ที่เรารู้จักกันในปัจจุบันนี้ เดิมทีเนี่ยนครเชียงใหม่เป็นเมืองโบราณเก่าแก่เมืองหนึ่งในเขตภาคเหนือตอนบน เคยสร้างราชธานีของอาณาจักรล้านนาไทยในอดีต พระมหากษัตริย์ผู้ทรงสร้างนครเชียงใหม่ เป็นราชธานีของพระองค์ก็คือพระเจ้าเมงรายมหาราช เชื้อสายมาจากพระเจ้าละวาจังกราบาปฐมกษัตริย์ผู้สร้างเมืองหิรัญนครเงินยาง หรือว่าที่เรารู้จักกันในชื่ออำเภอเชียงแสนในปัจจุบันนี้ เป็นราชธานีของอาณาจักรเงินยางของพระองค์เมื่อพุทธศักราช 1181 หากนับตามลำดับแต่พระเจ้าระวังจังกปราชปรมวงศ์พระเจ้าเมงรายมหาราชนับเป็นอันดับที่ 25 แต่นักประวัติศาสตร์หลายท่านได้ยกย่องว่าพระองค์เป็นต้นของราชวงศ์เมงราย จึงนิยมเรียกราชวงศ์ของพระองค์ว่าราชวงศ์เมงราย ดังนั้นเนี่ยใน เรื่องเล่าครั้งนี้เนี่ยเราจึงเรียกราชวงศ์ของพระองค์ว่าราชวงศ์เมงราย พระเจ้าเมงรายทรงสร้างนครเชียงใหม่ขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 1839 คือเมื่อ 667 ปีล่วงมาแล้ว นับถึงพ.ศ. 2506 และมีเชื้อสายของพระองค์ครองเมืองเชียงใหม่สืบมาอีก 262 ปี ถึงรัชกาลของพระเจ้าเมกุติสุริวงศ์หรือที่เรียกกันอย่างสามัญว่าเจ้าแม่กุ ก็เสียเมืองให้แก่พระเจ้าบุเรงนอง หรือที่พม่าเรียกว่าบยินนอง กษัตริย์พม่าเมื่อปีพุทธศักราช 2101 ปีมะเมีย สติศกจุลศักราช 920 วันเสาร์เดือน 7 ขึ้น 15 ค่ำยามกองหงาย หรือถ้าเป็นเวลาในปัจจุบันก็ประมาณ 21 นาฬิกา พม่ารามันก็ยกเข้าเมืองเชียงใหม่ได้อิสรภาพของล้านนาไทยก็หมดสิ้นลง แต่นั้นมานครเชียงใหม่ก็ได้ตกเป็นเมืองขึ้นของพม่าเป็นเวลานาน แต่ปรากฏว่าชาวเชียงใหม่ได้พยายามกู้อิสรภาพหลายครั้ง และบางครั้งก็ตั้งตัวเป็นอิสระ บางครั้งก็ขึ้นต่อกรุงศรีอยุธยาในรัชสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระเจ้าเชียงใหม่ มังชานทรามังคุย หรือมังนาราธาชอหรือเจ้าฟ้าสลาวดีราชบุตรของพระเจ้าบุเรงนอง มาครองเมืองเชียงใหม่ได้ยอมสมาภิพักษ์ขึ้นต่อกรุงศรีอยุธยาในปีพุทธศักราช 2141 ต่อมาเมื่อพระเจ้าสุนทโธธรรมราชา หรือที่พม่าเรียกว่าสโดธรรมราชา ได้ยกกองทัพมาปราบปรามแว่นแคว้นล้านนาไทย ตีได้เมืองน่านเมืองเชียงรายเมืองเชียงแสน และได้ตีเมืองเชียงใหม่เมื่อพุทธศักราช 1134 หรือว่าจุลศักราช 993 ปีมะแมตีศก เชียงใหม่จึงได้ตกอยู่ในอำนาจของพม่าอีกครั้งหนึ่ง จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2271 พม่ารามันที่มาปกครองบ้านเมืองอยู่นั้น กระทำการข่มขี่ข่มเหงชาวเมืองมากนัก บรรดาผู้รักชาติและอิสรภาพจึงคบคิดกันกอบกู้อิสรภาพขึ้นอีกครั้ง ในจำนวนผู้รักชาติเหล่านี้มีผู้กล้าหาญคนหนึ่ง ชื่อเทพสิงห์ เป็นชาวเมืองยวม หรือว่าในปัจจุบันคืออำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้ซ่องสุมสมัครพรรคพวกทำการขับไล่พม่ารามันออกไปได้ แต่ยังไม่ทันได้ตั้งตัวเป็นกษัตริย์ พวกพม่ารามันก็ยังเหลืออยู่เป็นก๊กหนึ่ง เห็นว่าเทพสิงห์กวาดล้างชาวพม่ารามันอย่างทารุณจึงไม่พอใจและได้อาราธนาพระภิกษุเจ้าองค์คำวัดสวนดอกเชียงใหม่ซึ่งเป็นเชื้อสายกษัตริย์ล้านช้างหรือว่าหลวงพระบางในปัจจุบันนี้หลบหนีราชภัยมาบวชอยู่ที่นี่ให้รับเป็นหัวหน้าเจ้าองค์นกก็รับคำแล้วลาสิกขาบทออกจากสมณเพศคุมไพร่พลเมืองและพม่ารามันออกสู้รบกับพวกเทพสิงห์ได้ชัยชนะขับไล่พวกเทพสิงห์ออกไปจนสำเร็จจึงทำพิธีปราบดาภิเษกเป็นกษัตริย์ครองเมืองเชียงใหม่ทรงพระนามว่าพระเจ้าหอคำหรือที่เรียกกันอย่างสามัญว่าพระองค์นกเพราะทรงโปรดปรานในการเลี้ยงนกเขาเป็นอันมากพระเจ้าหอคำตั้งตนเป็นอิสระไม่นานนักก็มีศึกพม่ารามันมาตีเมืองแต่สามารถสู้รบชนะแก่พม่าได้และในตลอดราชการของพระองค์พม่าไม่ได้ยกมารุกรานอีกเลยเพราะบ้านเมืองของพม่าในเวลานั้นก็ยุ่งเหยิงเป็นสมควรในยุคนั้นบ้านเมืองต่างๆในแว่นแคว้นล้านนาไทยก็ไม่ได้รวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเช่นกาลก่อนคงแยกเป็นอิสระเป็นก๊กเป็นเมืองต่างๆอย่างมากมายและบางเมืองก็ตกเป็นเมืองขึ้นของพม่าเชียงใหม่เป็นอิสระอยู่ไปจนถึงพุทธศักราช 2301 ก็ได้ตกเป็นเมืองขึ้นของพม่าอีกครั้งหนึ่งแลและพระเจ้ากาวิระกับพญาจ่าบ้านหรือว่าชื่อเรียกขานทั่วไปว่าบุญมาได้ร่วมมือกันกอบกู้อิสรภาพทำการขับไล่พม่าออกจากเมืองเชียงใหม่ได้สำเร็จในปีพุทธศักราช 2317 แต่นั้นมาเชียงใหม่ก็ได้อิสรภาพและเข้าร่วมอยู่ในราชอาณาจักรไทยกับไทยกลางมาจนถึงกระทั่งปัจจุบันนี้นานสร้างเมืองพระเจ้าเมงรายมหาราชครองเมืองกุมกามอยู่จนถึงพุทธศักราช 1834 วันหนึ่งพระองค์เสด็จประพาสล่าสัตว์ไปทางทิศเหนือไปถึงเชิงดอยอ้อยช้างหรือดอยกะละหรือที่เรารู้จักกันในปัจจุบันคือดอยสุเทพทรงประทับพักแรมอยู่ตำบลบ้านแหนได้3 เพลาพระองค์ทรงทอดพระเนตรเห็น สถานที่ชัยภูมิตรงนั้นดีมาก เป็นทำเลที่เหมาะสำหรับการช่างเมืองอยู่อาศัย ในราตรีนั้นพระองค์ทรงสุบินนิมิตว่ามีบุรุษผู้หนึ่งมาบอกกับพระองค์ว่าหากพระองค์จะมาสร้างเมืองอยู่ที่นี่นั้น จะประสบแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งนัก เมื่อพระองค์ทรงตื่นจากสุบิน ทรงเห็นเป็นสุภานิมิตก็มีความดีพระทัยเป็นอันมาก ทรงมีพระราชดำริที่จะสร้างเมืองขึ้น หลังจากที่พระองค์กลับมายังเวียงกุมกามแล้ว ครั้งหมดฤดูฝนฤดูทำนา พระองค์ก็เสด็จประพาสล่าสัตว์พร้อมด้วยข้าราชบริพารอีกครั้งหนึ่ง และคงไปล่าสัตว์ตามบริเวณเชิงดอยสุเทพตามเดิม ครานี้ข้าราชบริพารที่ตามเสด็จไปพบที่แห่งหนึ่ง เป็นที่น่าอัศจรรย์มาก ที่นั่นเป็นป่าเราป่าคา และภายนอกบริเวณป่าเราป่าคานั้น เป็นที่ราบกว้างขวาง ภายในป่าเราป่าคาซึ่งขึ้นเป็นวงโอบล้อมหญ้าแพรกและหญ้าเหี้ยวหมู ณ ที่แห่งนี้มีพานเผือกอยู่สองตัว ในภาษาภาคกลางเราเรียกว่าเก้งเผือกนั่นเอง อยู่สองตัวแม่ลูกอาศัยอยู่ในนั้น เมื่อทั้งสองตัวออกหากิน สุนัขล่าเนื้อของพรานที่ตามเสด็จก็รุมเข้าขับไล่ทำร้าย พรานทั้งสองก็วิ่งกลับเข้าไปในที่นั่นอีกครั้ง สุนัขก็ไม่อาจจะทำอันตรายแก่พรานทั้งสองได้ พวกพรานทั้งหลายเห็นอัศจรรย์ก็นำความไปกราบทูลพระเจ้าเมืองรายทรงทราบ เมื่อพระองค์ทรงทราบเช่นนั้นก็เข้าพระทัยว่าสถานที่นั้นเหมาะสมยิ่งแลที่จะสร้างเป็นเวียงสำหรับอยู่อาศัยต่อไป พระองค์จึงสั่งให้ข้าราชบริพารช่วยกันล้อมจับพรานทั้งสองแม่ลูกนั้น แล้วสร้างเป็นเพนียดล้อมไว้ทางทิศเหนือริมแม่น้ำหยวก เมื่อพระองค์เสด็จกลับเวียงกุมกามแล้ว จึงเกณฑ์ไพร่บ้านพลเมืองไปยังสถานที่นั้น เพื่อจะสร้างเมืองใหม่ และให้เอาป่าเราป่าคาที่พรานสองแม่ลูกนั้นอาศัยอยู่เป็นชัยภูมิสร้างเมือง และพิธีตั้งชัยภูมิเมืองขึ้น เมื่อวันพฤหัสบดีเดือน 7 เหนือขึ้น 8 ค่ำดิถี 8 นาทีจันทร์เสวยฤกษ์ 7 นุปนสกฤตในราศีกรกฎยามแต่รุ่ง 3 นาทีเศษ 2 บาท ไว้ลัคนาเมืองในราศีมีน อาโปธาตยามศักราชขึ้นเถลิงศกเป็นจุลศักราช 654 ปีมะโรง จัตวาโศกพุทธศักราช 1835 เมื่อตั้งชัยภูมิเมืองแล้ว พระเจ้าเมงรายก็ทรงโปรดให้สร้างพระราชนิเวศมณเฑียรขึ้นใหม่ และได้สร้างบ้านเรือนให้ข้าราชบริพารอยู่แวดล้อมเป็นอันมาก เวียงเล็กที่พระเจ้าเมงรายทรงสร้างที่อยู่อาศัยเพื่อสร้างเมืองเชียงใหม่ ปัจจุบันบริเวณดังกล่าวคือวัดเชียงมั่น ตรงที่สร้างพระเจดีย์ไว้นั้นเป็นหอบรรทมของพระเจ้าเมงราย แล้วพระองค์ได้ให้กุยเขตที่ขุดคูเมืองและก่อกำแพงเมือง โดยกำหนดเอาที่ชัยภูมินั้นเป็นจุดศูนย์กลาง แล้ววัดจากจุดศูนย์กลางด้านละ 1,000 วา เป็นขนาดกำแพงเมือง เมื่อกุยทางไว้เรียบร้อยแล้ว พระองค์มารำพึงอยู่ว่า การที่พระองค์จะสร้างเมืองขึ้นครั้งนี้เป็นงานใหญ่มาก ควรที่จะชวนพระสหายทั้งสองคือพญางำเมืองเจ้าเมืองพะเยาและก็พญาร่วงเจ้าเมืองสุโขทัยซึ่งเคยร่วมสาบานเป็นพันธมิตรกันนั้นมาปรึกษาหารือช่วยคิดช่วยสร้างเมืองจะดีกว่าทรงดำริเช่นนั้นแล้วพระองค์จึงแต่งตั้งให้ราชบุรุษถือพระราชสารไปทูลเชิญพระสหายทั้งสองนั้นมายังเวียงมั่นซึ่งทำให้การสร้างเมืองนั้นหยุดชะงักไปวาระหนึ่งเป็นเวลา3 ปีเศษนั่นอาจจะเป็นเพราะพระสหายทั้งสองไม่มีเวลาที่จะเสด็จมายังเมืองใหม่และอีกประการหนึ่งในระหว่างนี้มีข่าวว่าพญายีบาเจ้าลำพูนที่แตกหนีไปอาศัยอยู่กับพญาเบิกผู้เป็นบุตรจะยกทัพมาตีเมืองลำพูนคืนและยกมาตีเมืองกุมกามของพระเจ้าเมงรายด้วยพระเจ้าเมงรายต้องเตรียมรับศึกซึ่งการยุทธครั้งนี้เกิดขึ้นในเดือน4เหนือก่อนสร้างเมืองเชียงใหม่4 เดือนเป็นการยุทธครั้งใหญ่ยิ่งในรัชสมัยของพระองค์เมื่อกษัตริย์ทั้งสามพร้อมเพรียงกันแล้วก็ปรึกษาหารือกันถึงการวางแผนผังสร้างเมือง พระเจ้าเมงรายมีความเห็นว่าการจะสร้างกำแพงเมืองวัดจากชัยภูมิอันเป็นศูนย์กลางออกไปด้านละ 1,000 วานั้นเป็นตัวเมืองที่กว้าง 2,000 วาหรือ 100 เส้นพญางำเมืองประมุขแห่งอาณาจักรพะเยาเห็นชอบด้วยแต่พญาร่วงมีความเห็นว่าการที่จะสร้างเมืองกว้างขวางเช่นนั้นแลหากเป็นเวลาที่ไม่มีศึกสงครามก็ไม่เป็นที่น่าวิตกแต่อย่างใดหากแต่ว่าเกิดศึกมาประชิดติดเมืองแล้วการป้องกันเมืองจะลำบากยิ่งนักเพราะตัวเมืองนั้นกว้างขวางเกินไปควรที่จะวัดจากชัยภูมิเมืองไปด้านละ500 วาเป็นเมืองกว้าง 1,000 วาจะดีกว่าซึ่งถ้าหากมีข้าศึกมาเบียดเบียนก็ไม่เป็นการยากลำบากในการป้องกันและหากว่าในการข้างหน้านั้นบ้านเมืองเจริญขึ้นก็ย่อมขยับขยายตัวเมืองได้ตามกาลเวลาเมื่อได้ยินพระสหายออกความเห็นดังนั้นพระเจ้าเมงรายก็ทรงดัดแปลงผังเมืองใหม่โดยให้มีด้านยาวเพียง 1,000 วาดังเดิมและให้มีด้านกว้างวัดจากหลักชัยภูมิไปเพียง 400 วาเป็นกว้าง 800 วาเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าซึ่งพระสหายทั้งสองก็เห็นชอบด้วยดังนั้นพระเจ้าเมงรายจึงเชิญชวนพระสหายทั้งสองออกไปยังชัยภูมิเพื่อตรวจดูทำเลสถานที่ที่จะสร้างพระราชนิเวศมณเฑียรถาวรใหม่เมื่อกษัตริย์ทั้งสามไปยังถึงสถานที่นั้นก็ปรากฏสุภานิมิตให้เห็นก็คือมีหนูเผือกตัวใหญ่เท่าดุมเกวียนมีบริวารทั้งสิ้น4 ตัววิ่งออกจากชัยภูมิที่นั่นไปทางทิศตะวันออกแล้วบ่ายหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ไปลงรูแห่งหนึ่งที่ใต้ต้นนิโครปัจจุบันก็คือต้นไม้รุงกษัตริย์ทั้งสามเห็นเป็นนิมิตอันดีเช่นนั้นแลก็จะแต่งดอกไม้ธูปเทียนไปสักการะบูชาที่ต้นนิโครนั้นต้นไม้ต้นนี้ถูกทำลายในรัชสมัยพระเจ้าติกโรคมหาราชพระองค์ทรงให้ขุดขึ้นเพื่อสร้างพระราชนิเวศมณเฑียรใหม่แล้วให้จัดสร้างรั้วล้อมรอบไม้นั้นจึงถือว่า เป็นไม้เสื้อเมืองหรือสีเมืองสืบมาแล้วทั้งสามพระองค์ก็บุกเบิกแผ้วถางบริเวณที่จะสร้างเป็นเมืองแล้วขึงเชือกกระดับดูปรากฏว่าพื้นที่นั้นลาดไปทางทิศตะวันออกเป็นการต้องกับลักษณะชัยภูมิที่สร้างเป็นนครยิ่งนักเมื่อพญาร่วงและพญางำเมืองทรงเห็นดังนั้นก็กล่าวแก่พระเจ้าเมงรายว่าทำเลที่จะสร้างเมืองนี้ถูกต้องด้วยชัยภูมิ7ประการนั่นก็คือ 1. มีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาว่าเคยมีกวางเผือก2ตัวแม่ลูกเคยอาศัยอยู่ในที่นี้แลและมีคนพากันมาสักการะบูชาเป็นอันมาก 2. มีเก้งเผือก2ตัวแม่ลูกมาอาศัยและได้ต่อสู้กับฝูงสุนัขของพรานซึ่งตามเสด็จพระเจ้าเมงรายมาดังกล่าวแล้ว 3. ได้เห็นหนูเผือกพร้อมบริวาร4ตัววิ่งเข้าโคนต้นไม้นิโคล 4. พื้นที่สูงทางทิศตะวันตกเอียงลาดไปทางทิศตะวันออกเป็นทำเลต้องด้วยลักษณะพื้นที่ที่จะสร้างเมือง 5. มีน้ำตกไหลจากดอยสุเทพโอบอ้อมตัวเมืองไว้เป็นการสะดวกในการที่ชาวเมืองจะได้ใช้สอยบริโภค 6. มีหนองน้ำใหญ่อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของตัวเมืองปรากฏว่าเคยเป็นที่เคารพสักการะของท้าวพญาเมืองต่างๆมาแล้วขณะนั้นก็ยังเป็นที่เคารพสักการะของประชาชนอยู่หนองนี้เรียกว่าหนองบัวอยู่ตรงสนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่ในปัจจุบันต่อมาในสมัยพระเจ้าอินทวิทยานนท์ทรงให้ขุดระบายน้ำลงแม่น้ำปิงเสียจึงตื้นเขินไป 7. แม่น้ำละมิงหรือแม่น้ำปิงในปัจจุบันซึ่งเป็นแม่น้ำที่เกิดจากเทือกเขาผีปันน้ำซึ่งบนเทือกเขานั้นมีเขาลูกหนึ่งอยู่บนหลังเขาเชียงดาวชื่อว่าดอยอ่างสลุงหรือที่ชาวเมืองเรียกว่าอ่างสลงซึ่งถือกันว่าเป็นที่ส่งน้ำของพระพุทธเจ้าไหลผ่านตัวเมืองนับว่าเป็นมงคลแก่บ้านเมืองอีกประการหนึ่งด้วยซึ่งชัยภูมิทั้ง7ประการนี้หายากยิ่งที่จะสร้างเป็นพระนคร พระเจ้าเมงลายได้ยินพระสหายกล่าวเช่นนั้นก็ทรงสมนัตยินดีเป็นที่ยิ่งทรงชมเชยว่าพระสหายทั้งสองเป็นผู้มีสติปัญญาลึกซึ้งยิ่งนักเมื่อตกลงเป็นที่แน่นอนแล้วทั้งสามกษัตริย์ช่วยกันอำนวยการสร้างเมืองก่อนสร้างได้เริ่มทำพิธีบวงสรวงเทวดาอารักษ์เสียก่อนเมื่อทำพิธีพีรกรรมบวงสรวงเรียบร้อยแล้วนั้นก็ได้แบ่งพลเมืองออกเป็นสองพวกพวกหนึ่งจำนวน 50,000 คนช่วยกันก่อสร้างพระราชนิเวศมณเฑียรสถานอีกพวกหนึ่ง 40,000 คนช่วยกันขุดคูเมืองและก่อกำแพงเมืองใช้กำลังคนในการก่อสร้างเมืองเชียงใหม่ทั้งหมด 90,000 คนการขุดคูเมืองนั้นให้ขุดทางทิศอีสานหรือว่าตะวันออกเฉียงเหนือลงไปก่อนคือเริ่มที่แจ่งศรีภูมิอันเป็นศรีพระนครก่อนแล้วโอบอ้อมไปทางทิศใต้แล้ววงรอบไปบรรจบกันทั้งสี่ด้านการสร้างได้ทำพร้อมๆกันเลยทีเดียวและในวันเดียวกันนี้ก็ได้ทำพิธีฝังเสาหลักเมืองในวันพฤหัสบดีเดือน 8 เหนือปีวอกอโศกจุลศักราช 698 หรือตรงกับพุทธศักราช 1835 ก่อนการทำพิธีขุดคูเมืองและสร้างพระราชนิเวศมณเฑียรสถาน การสร้างเมืองเชียงใหม่ใช้เวลาทั้งหมด 4 เดือน ก็สำเร็จเรียบร้อย พระเจ้าเมงรายจึงทรงโปรดให้จัดงานฉลองสมโภชเมืองเชียงใหม่อย่างสนุกสนานเป็นการยิ่งใหญ่ เป็นเวลา 7 วัน 7 คืน ได้เลี้ยงดูไพร่พลบ้านเมืองและแจกจ่ายของรางวัลให้กันทั่วหน้า แล้วทั้งสามกษัตริย์ก็ร่วมใจกันขนานนามเมืองใหม่ว่า เมืองนพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่ พระเจ้าเมงรายครองเมืองเชียงใหม่ต่อมาจนกระทั่งพุทธศักราช 1860 ทรงพระชนมายุได้ 79 พรรษา หรือในบางบันทึกก็บอกว่า 80 พรรษา วันหนึ่ง พระองค์เสด็จไปประพาสที่ตลาดกลางเวียง เกิดสันนิบาตตกต้องพระองค์สวรรคตในท่ามกลางเมืองนั้น ปัจจุบันที่ที่พระองค์ต้องอสันนิบาตสวรรคตนั้น คือกลางเวียงเชียงใหม่ ถนนพระสิงห์ เวลานี้เป็นที่ว่างเพราะเชื่อกันว่ามีอาถรรพ์ เมื่อ 30 ปีก่อนนั้นมีต้นโพขนาดใหญ่ 4-5 อ้อมอยู่ต้นหนึ่ง และมีหอเรียกว่าหอเมงราย ณ เวลานี้ย้ายไปไว้หลังต้นโพข้างร้านตัดเสื้อถนนปกเกล้า ห่างจากที่เดิมประมาณ 100 เมตรเศษ รวมเวลาที่พระองค์ครองเมืองเชียงใหม่เป็นระยะเวลา 21 ปี เป็นกษัตริย์ครองอาณาจักรล้านนาไทย 58 ปีกษัตริย์เชื้อสายของพระองค์ได้ครองเมืองเชียงใหม่เป็นราชธานีต่อมาอีกหลายชั่วคน แต่บางองค์ก็ย้ายราชธานีไปตั้งอยู่ที่เมืองเชียงรายและเชียงแสน เชียงใหม่เป็นอิสระอยู่ได้ 262 ปี ถึงพุทธศักราช 2101 ในรัชกาลของพระเจ้าเมกุติสุทธิวงศ์หรือที่ชาวเมืองเรียกว่าเจ้าแม่กุ เพราะเป็นชาวไทยใหญ่สืบเชื้อสายมาจากเจ้าขุนคราม ราชโอรสพระเจ้าเมงราย สำเนียงชาวไทยใหญ่แปลง จึงขนานพระนามเพี้ยนเป็นเจ้าแม่กุ เจ้าแม่กุพยายามจะกอบกู้เอกราชในปีพุทธศักราช 2107 แต่ไม่สำเร็จ พระเจ้าบุเรงนองได้ยกกองทัพมาปราบ และจับพระองค์ไปกักตัวไว้ที่กรุงหงสาวดีจนถึงแก่ทวิวงคตพม่าได้ตั้งให้นางพญาวิสุทธิเทวี หรือบางคนอาจจะรู้จักในพระนางจิตตประภาราชธิดาของพระเมืองเกตเกล้าซึ่งเคยรั้งเมืองเชียงใหม่เมื่อปีพุทธศักราช 2088 ครองเมืองเชียงใหม่ได้อีก 14 ปี พระนางก็ถวิงคตต่อมาในปีพุทธศักราช 2122 พระเจ้าหงสาวดีหรือว่าบุเรงนอง จึงให้เจ้าฟ้าสารวดี หรือมังชันนารามังคุย หรือมังนอนาราชอราชบุตรผู้ครองเมืองสาวัตถีมาครองเมืองเชียงใหม่ นับว่าสิ้นราชวงศ์เมงรายอย่างเด็ดขาดแต่นั้นมาเชื้อสายของพระเจ้าหงสาวดีได้ครองเมืองเชียงใหม่ต่อมาอีก3พระองค์ก็สิ้นวงในสมัยที่พระเจ้าสารวดีหรือพระเจ้าเชียงใหม่มังซันนาลาทามังคุยครองเมืองเชียงใหม่นี้ตรงกับในรัชสมัยของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระเจ้าเชียงใหม่ได้ยอมสวามิภักดิ์ต่อกรุงศรีอยุธยาจนตลอดรัชกาลของพระองค์ เมื่อสิ้นวงบุรุงนองแล้ว ก็มีกษัตริย์เจ้าเมืองน่านมาครองเมืองเชียงใหม่มีพระนามว่าพระเจ้าเชียงใหม่ศรีสองเมืองหรือเจ้าพญาพลศึกซ้ายสยสงคราม พระองค์ทรงแข็งเมืองเป็นอิสรภาพไม่ยอมขึ้นต่อพม่า แต่เมื่อพระเจ้าสุคนโทธรรมราชากษัตริย์พม่ายกทัพมาปราบในปีพุทธศักราช 2174 ตีเชียงใหม่แตกและจับตัวพระเจ้าเชียงใหม่ไปขังไว้ที่เมืองหงสาวดีจนถวิงคต เชียงใหม่ก็ได้ตกอยู่ในอำนาจของพม่าอีกครั้ง พม่าได้ตั้งให้พญาหลวงทิพเนตรเจ้าเมืองฝางมาครองเชียงใหม่ เมื่อหลวงทิพเนตรถึงแก่กรรม บุตรของพระองค์ที่ชื่อพระแสนเมือง หรือทางพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาเรียกว่าพญาแสนหลวงได้ครองเมืองแทนในปีพุทธศักราช 2204 แผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงยกทัพหลวงมาตีเมืองเชียงใหม่ โดยให้พญาโกษาเป็นแม่ทัพหน้าตีเมืองเชียงใหม่ได้ สมเด็จพระนารายณ์ทรงได้ธิดาเจ้าเมืองเชียงใหม่ และเมื่อนางทรงครรภ์ขึ้น พระองค์ทรงมีความละอาย จึงยกนางผู้นั้นให้แก่พระเทพราชา เจ้ากรมช้าง ต่อมานางประสูติกุมาร ชื่อต่อมาคือขุนหลวงสรศักดิ์หรือพระพุทธเจ้าเสือ มีนามเดิมว่าเดือย สมเด็จพระนารายณ์ทรงตีได้เมืองเชียงใหม่ แต่ไม่ได้มอบให้ผู้ใดครองเมืองเพราะอยู่ห่างไกลกันมาก ยากแก่การป้องกันรักษา และพม่าอาจจะยกมาตีเอาคืนเมื่อไรก็ได้ จึงกวาดต้อนครอบครัวชาวเมืองไป และจับตัวพระเยาวราชกวีเอกของเมืองเชียงใหม่ไปด้วยผู้หนึ่ง พระเยาวราชผู้นี้ได้เคยปะทะคารมกวีกับศรีปาดยอดกวีในยุคนั้น เป็นที่น่าเสียดายที่ไม่อาจทราบได้ว่าพญาเยาวราชผู้นี้คือใคร เพราะในตำนานพื้นเมืองไม่ได้กล่าวถึง นอกจากพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาเท่านั้น ตั้งแต่พุทธศักราช 2211 เป็นต้นมา พม่าได้เริ่มยกกองทัพเข้ามาตีหัวเมืองต่างๆในล้านนาไทย โดยเริ่มตีหัวเมืองชายแดนเข้ามาก่อน และตีได้เชียงราย เชียงแสน เมื่อตีได้เมื่อใดก็จะแต่งผู้คนมาปกครอง ส่วนเมืองเชียงใหม่ยังล้มลุกคลุกคลานอยู่ บางครั้งพม่าก็เข้ามาปกครอง แต่ถูกชาวเมืองขับไล่จนเกิดจลาจลอยู่เสมอ ไม่เป็นปกติสุข ชาวเมืองต้องได้รับความเดือดร้อนทุกหย่อมหญ้า หลังจากที่เจ้าองค์นกได้เอกราชและครองเมืองโดยอิสระสืบมาจนถึงพุทธศักราช 2304 เจ้าองค์นกสิ้นพระชนม์แล้ว เจ้าจันทราชบุตรได้ครองเมือง แต่เจ้าปัดอนุชาคิดกบฏชิงราชสมบัติได้ แต่ไม่ครองเมืองเอง ยกให้เจ้าอธิการวัดดวงดีลาสิกขามาครองเมือง ต่อมาในปีพุทธศักราช 2306 กองทัพพม่ายกมา 9 กองทัพ โดยมีโปอภัยคามินีเป็นแม่ทัพยกมาตีเมืองเชียงใหม่ ลำพูน พม่ากวาดต้อนครอบครัวญาติวงศ์หงติกาขององค์นกและชาวเมืองเชียงใหม่ส่งไปเมืองอังวะเป็นอันมาก และโปอภัยคามินีก็ยกเขาตั้งรักษาเมืองเชียงใหม่ไว้ พม่าได้เข้ายึดครองเมืองเชียงใหม่ต่อมาในปีพุทธศักราช 2312 โปอภัยคามินีถึงแก่กรรม พม่าจึงให้โปมายูงวง หรือที่รู้จักกันในโปมายีวุง หรือที่ชาวเชียงใหม่เรียกกันว่าโปหัวขาว เพราะชอบใช้ผ้าสีขาวโพกศีรษะเสมอ มาเป็นเจ้าเมืองเชียงใหม่ โปหัวขาวผู้นี้ชอบกดขี่ข่มเหงชาวเมืองเป็นอย่างมาก และเกิดทะเลาะวิวาทกับขุนนางชาวเมือง ถึงกับเกิดการสู้รบกลางเวียงเชียงใหม่หลายครั้ง ขุนนางชาวเมืองส่วนมากไม่นิยมชมชอบ พม่าจึงสั่งให้โปสุรพลามาควบคุมอีกครั้งหนึ่ง ในยุคนี้ล้านนาไทยมีคนดีเกิดขึ้นเช่น พระเจ้ากาวิละและพญาจ่าบ้าน หรือที่เรารู้จักกันในชื่อว่าบุญมา ผู้เป็นน้าชาย ซึ่งได้คบคิดกันกอบกู้อิสรภาพนำทัพของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีเข้าตีเมืองเชียงใหม่จากพม่าได้ในปีพุทธศักราช 2317 พม่าที่ครองเมืองเชียงใหม่หนีออกไปตั้งอยู่ที่เมืองเชียงแสน ซึ่งต่อมาถูกกองทัพของกรุงเทพและกองทัพของเชียงใหม่เข้าตีแตกในปีพุทธศักราช 2347 แต่นั้นมาพม่าก็สิ้นอำนาจในแว่นแคว้นล้านนาไทยในระหว่างพุทธศักราช 2317 ถึง 2347 พม่าพยายามจะตีเอาเมืองเชียงใหม่คืนหลายครั้งแต่ไม่สำเร็จ เพราะชาวเชียงใหม่ต่อสู้ปกป้องบ้านเมืองอย่างแข็งแรงแข่งขัน และมีกองทัพของกรุงเทพคอยช่วยเหลือ พม่าจึงเป็นฝ่ายปราชัยล่าถอยไปอย่างยับเยินทุกครั้ง เพราะพม่ายกกองทัพมารบกวนอยู่บ่อยๆนี้เอง ทำให้เมืองเชียงใหม่กลายเป็นเมืองร้างไปชั่ววาระหนึ่ง เพราะกองทัพที่ตั้งรักษาเมืองอยู่นั้นขาดเสบียงอาหาร ปรากฏว่าในการสู้รบครั้งนี้ ชาวเมืองอดอยากถึงกับจับเอาพม่ากินเป็นอาหาร ชาวเมืองไม่มีเวลาที่จะทำมาหากินเพราะต้องเตรียมรับมือกับพม่า ซึ่งอาจจะยกทัพมาเวลาใดก็ได้ และกองทัพพม่าที่ยกมามักจะมีกำลังเหนือกว่าทุกครั้ง แต่ชาวเชียงใหม่ก็ยังต่อสู้อย่างทรหดอดทน ทุกคนยอมพลีชีวิตดีกว่าจะอยู่ใต้อำนาจของพม่าอีกครั้งหนึ่ง แต่ด้วยความจำเป็นที่บ้านเมืองชำรุดทรุดโทรม ป้อมประตูคูหาต่างๆ แตกเป็นเสี่ยงๆ ปรักหักพังลงมาจนใช้การไม่ได้ เพราะต้องรับศึกอยู่หลายครั้งหลายครา ครั้งจะบูรณะปฏิสังขรณ์ก็ไม่มีเวลาพอ เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่คนแรกคือพญาจ่าบ้าน หรือที่เรารู้จักในชื่อบุญมา และพระเจ้ากาวิละ ซึ่งได้ครองเมืองเชียงใหม่ต่อมา ก็ได้ย้ายไปตั้งอยู่ที่เวียงป่าซาง ซึ่งมีข้าวปลาอาหารสมบูรณ์ และเมื่อพลาดพลั้งเสียทีแก่พม่า ก็ล่าถอยได้ง่าย เมืองเชียงใหม่เป็นเมืองร้างอยู่ 20 ปีเศษ จนถึงพุทธศักราช 2339 ตรงกับรัชกาลที่ 1 กรุงรัตนโกสินทร์ พระเจ้ากาวิละ พระเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ จึงได้เข้ามาตั้งเมืองเชียงใหม่อีกครั้งหนึ่ง และได้ทำการบูรณะปฏิสังขรณ์บ้านเมืองวัดวาอาราม ซึ่งรกร้างปรักหักพังให้เกิดขึ้นใหม่จนรุ่งเรืองสืบมาจนทุกวันนี้